ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศในรูปแบบออนไลน์ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง โรงเรียนบ้านหัวทำนบ ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ สอง ตำบลกงรถ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน สิบสาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน อำนวยการสอนโดย นางสาวจงจิตจงปัตนา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวทำนบ โรงเรียนบ้านหัวทำนบ ได้ดำเนินงานตามจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง ดังต่อไปนี้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนบ้านหัวทำนบ ได้ติดตามข่าวสารในปัจจุบัน และได้ประชุมครูเพื่อเตรียมความพร้อม โดยการจัดทำประกาศและประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารสำคัญ เรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการรายงานให้ผู้ปกครองได้รับทราบถึงการแพร่ระบาดในปัจจุบัน ครูบุคลากรนักเรียน โรงเรียนบ้านหัวทำนบ ไม่มีผู้ติดเชื้อ ซึ่งครูและบุคลากรได้รับการฉีดวัคซีนจำนวน สิบหก คน จำนวนผู้ติดเชื้อในชุมชนไม่มี พบเพียงผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาพักในศูนย์พักคอยของชุมชน เพื่อรอเข้ารับการรักษาตัวเท่านั้น โดยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน รวมถึงผู้นำชุมชน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ มอบของใช้ที่จำเป็น และมีการสอบถามอาการเป็นระยะ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนบ้านหัวทำนบ ครูมีการประชุมรูปแบบออนไลน์ เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และมีการประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ปกครองได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ผ่าน เฟซบุ๊ก เพจโรงเรียนบ้านหัวทำนบ และกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม เฟซบุ๊ก ของแต่ละชั้น รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านหัวทำนบ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ใช้รูปแบบ on hand และออนไลน์ โดยครูผู้สอนชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียน ถึงแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ มีการสำรวจความพร้อมในด้านอุปกรณ์สื่อสาร การเตรียมความพร้อมของผู้ปกครองและนักเรียน โดยให้นักเรียนและผู้ปกครองเข้ากลุ่ม ไลน์ และกลุ่ม เฟซบุ๊ก ของแต่ละชั้น ครูมีการจัดเตรียมใบงาน ใบความรู้ แบบฝึกหัด ที่สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ และหน่วยการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการนัดหมายการรับส่งใบงานแบบฝึกหัดในแต่ละสัปดาห์ และติดตามประสานงานผ่านกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม เฟซบุ๊ก อย่างสม่ำเสมอ ครูมีการส่งคลิปการสอน สื่อ ดี แอล ที วี ลิงก์ YouTube สื่อการสอนต่างๆ นวัตกรรมการเรียนการสอนที่ครูจัดทำขึ้นผ่านกลุ่ม ไลน์ และกลุ่ม เฟซบุ๊ก นักเรียนมีการส่งคลิปรายงานการเรียนในแต่ละวัน รูปถ่ายและคลิปวิดีโอ ส่งทางกลุ่มในระดับชั้นของตน ครูมีการติดตาม วัดและประเมินผล โดยการรายงานให้ผู้ปกครองทราบ ถึงพัฒนาการของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ คือ หนึ่ง ผู้ปกครองบางส่วนต้องทำงานรับจ้างรายวัน หรือออกไปดูเรือกสวนไร่นา จึงไม่มีเวลากำกับดูแลและทบทวนความรู้ให้กับบุตรหลาน สอง นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ทำให้ไม่สามารถดูแลบุตรหลาน หรือสอนให้ความรู้ หรืออธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้ สาม นักเรียนบางคนติดเกม ติดเล่นโทรศัพท์ ไม่มีสมาธิ และไม่ตั้งใจทำใบงานหรือแบบฝึกหัด สี่ นักเรียนบางคนไม่มีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟน จึงไม่สามารถรับชมคลิปการสอนของครูได้ และไม่สามารถส่งงานผ่านทางกลุ่ม ไลน์ หรือกลุ่ม เฟซบุ๊ก ได้ ห้า บางครอบครัวมีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟน แต่มีรายได้น้อย จึงไม่สามารถเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตได้ แนวทางแก้ไขปัญหา คือ หนึ่ง ครูและผู้ปกครองปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางการแก้ไข ช่วยเหลือนักเรียน ด้านการเรียนรู้ผ่านทางโทรศัพท์ กลุ่ม ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก สอง ครูผู้สอนพูดคุยอธิบายและชี้แนะใบงานแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนโดยตรง ในวันที่มารับส่งใบงาน เพื่อแก้ไขปัญหาผู้ปกครองไม่มีเวลาสอน หรืออธิบายสอนใบงานผ่านกลุ่ม ไลน์ โทรศัพท์ หรือกลุ่ม เฟซบุ๊ก ให้กับผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ ค้นคว้า สืบค้นข้อมูลด้วยตนเองได้ สาม ผู้ปกครองประเมินบุตรหลาน โดยการสังเกตความสนใจขณะเรียน และจำกัดเวลาในการใช้โทรศัพท์ในการรับสื่อต่างๆ นอกจากการเรียนของบุตรหลาน แนวทางในการช่วยเหลือของกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง ค่าเครื่องแบบและค่าอุปกรณ์การเรียนของนักเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว สอง ค่าอาหารกลางวันของนักเรียน ทางโรงเรียนบ้านหัวทำนบ ได้ดำเนินการเบิกจ่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียนเป็นเงินสด และมีหลักฐานการรับเงินอย่างถูกต้อง สาม เงินช่วยเหลือผู้ปกครอง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมวางแผน ผ่านรูปแบบออนไลน์ เพื่อหาแนวทางในการดำเนินงาน ช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ โดยได้ดำเนินการตามรูปแบบและกระบวนการเรียบร้อยแล้ว แนวปฏิบัติที่มีความยืดหยุ่นในการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผลในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การนัดรับส่งใบงาน ครูผู้สอนมีการนัดรับส่งใบงาน และอธิบายวิธีการทำใบงาน หรือแบบฝึกหัดให้นักเรียนเข้าใจ การศึกษาค้นคว้าข้อมูล นักเรียนสืบค้นข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก กลุ่ม ไลน์ กลุ่ม YouTube Google สื่อวิดีโอ ดี แอล ที วี ต่างๆ ด้านการส่งงาน นักเรียนมีการส่งงานผ่านกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม เฟซบุ๊ก เช่น ภาพถ่าย วิดีโอช่วงการเรียน ส่วนนักเรียนคนใดที่ไม่มีโทรศัพท์ สามารถส่งใบงานหรือแบบฝึกหัดในวันนัดรับส่งใบงานได้ ด้านการประเมินผล ครูประเมินตามสภาพจริง ประเมินจากการตรวจใบงาน แบบฝึกหัด การส่งวิดีโอ รูปถ่ายของนักเรียน และสัมภาษณ์ผู้ปกครอง ในวันนัดรับส่งใบงาน และสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก ตามความเหมาะสม ครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา และครูผู้สอนแต่ละรายวิชา ตรวจเช็คใบงานและแบบฝึกหัดของนักเรียน ตามรายวิชาแต่ละสัปดาห์ สัมภาษณ์นักเรียน เพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจ และแบบประเมินทักษะของผู้เรียน หากพบปัญหามีการแก้ไขอธิบายชี้แนะ พร้อมชี้แนวทางเพิ่มเติมในส่วนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจ และครูมีการทำรายงานการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ต่อผู้บริหารสถานศึกษาทุกสัปดาห์ ผู้ปกครองมีส่วนในการประเมินบุตรหลานเมื่ออยู่บ้าน และประเมินความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนแฮนด์และออนไลน์ ครูมีการรายงานผลให้ผู้ปกครองทราบ ถึงพัฒนาการของบุตรหลานให้ผู้ปกครองทราบเป็นระยะ โรงเรียนบ้านหัวทำนบได้มุ่งมั่นตั้งใจและมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพและมีทักษะต่างๆ เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน โอกาสนี้โรงเรียนบ้านหัวทำนบ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง เป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ